ครับวันนี้พามาดูลักษณะการออกดอกนะครับของเห็ดบดเห็ดลมป่านะครับ เป็นการประยุกต์ใช้หัวเชื้อแบบแท่งนะครับกับไม้ยูคา ที่เห็นเป็นการออกดอกในรอบ3นะครับ ไม้ที่เราเลือกใช้นะครับ มีหน้ากว้าง ประมาณ3นิ้วนะครับ3นิ้ว ความยาวประมาณ30 เซนนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการจัดการ เวลากระตุ้นบังคับการออกดอกนะครับก็ สามารถ นำขอนแช่ในถังน้ำที่มี ความเหมาะสมได้ง่ายนะครับ ถ้าท่อนไม้นะครับในลักษณะความยาวประมาณ30 เซนนะครับเชื้อ1ห่อ สามารถ นำไปประยุกต์ใช้ได้ 12 ถึง 15 ท่อนนะครับ ในลักษณะท่อนขนาดนี้นะครับ ก็ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับในการ สร้างงานสร้างอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นเพาะ ไว้ทานเองนะครับเพื่อ ลดค่าใช้จ่ายนะครับหรือ บางท่านอาจจะมีไม้ พอสมควรนะครับก็สามารถ ทำเป็นรายได้เสริม การผลิตเชิงพาณิชย์ได้นะครับ ตัวนี้เป็นการออกดอกจริงนะครับมีการเก็บข้อมูลนะครับ ร่วม10 ปี แต่ที่เห็นนะครับเป็นการออกดอกในรอบ3นะครับ มีการออกดอกจริงครับแน่นอนนะครับ การบ่มเชื้อของเห็ดบดเห็ดลมจะใช้ระยะเวลา 8-10 เดือนนะครับ ในช่วงเวลาการบ่ม8 เดือนมีการรดน้ำนะครับ รดน้ำท่อนไม้ทุก5 วัน 7 วันนะครับเพื่อรักษาความชื้น ของท่อนไม้นะครับให้อยู่ในระดับที่เส้นใยเห็ดสามารถเจริญเติบโตได้นะครับ หลังจากนั้นพอครบ กำหนด8 เดือนนะครับนำขอนแช่น้ำนะครับ เข้าสู่ขั้นตอนการกระตุ้นการบังคับการออกดอกนะครับนำขอนท่อนไม้ แช่น้ำ1 คืน จากนั้นนำขึ้นนะครับ นำขึ้น ถ้าในกรณีที่ขอนมีขนาดเล็กนะครับก็ประยุกต์ง่าย หลังจากนำขึ้น นำใส่ถุงนะครับถุงพลาสติกขนาด พอเหมาะนะครับ มัดปากถุงทิ้งไว้ในที่อุณหภูมิร้อนอบอ้าวนะครับ การออกดอกก็จะมี หลังจากนี้นะครับ 2-3 วันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเก็บผลผลิตเสร็จสิ้นนะครับนำขอน ทิ้งไว้ไม่มีการรดน้ำนะครับประมาณ 14-15 วัน จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนการบังคับการออกดอกในรอบต่อไปนะครับ นำแช่น้ำทำเหมือนเดิมทำซ้ำๆนะครับจนกว่าขอนผุ ใช้ระยะเวลา เกิน 1 ปีขึ้นไปนะครับขึ้นอยู่กับขนาดไม้ที่เราเลือกใช้นะครับ ทำได้ตั้งแต่ 2.5 นิ้วถึง 6 นิ้วนะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม ของการจัดการ ของแต่ละท่านด้วยนะครับ โอเคครับ เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับจากสถานีเห็ดพันธุ์ดีแอดสมเด็จครับ